สวัสดีครับพี่น้อง มาหาเบิ่งเห็ดทีแรกว่าสิบ่ออกครับ มึง โอ้โหเบิ่งดอกนี่ ป๊าดอีน้องเกือบเท่า สุดยอด เกิดอยู่ใต้ต้นแก้วมังกรครับพี่น้อง พูดอ่ะ เหยียบซ้ำฝ่ามือครับโอ้โหดอกบักใหญ่ ครับพี่น้องมาเบิ่งดอกนี้อีก นี่ดอกบางงามปานใดครับพี่น้องแต่ว่าดอกนั้นดอกใหญ่ สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ย น้อง โอ้ยเบิ่งดอกนี้ดอก ไฮไลท์เลยครับนี่ดอกนี้ สุดยอดดี โอ้โหเปิดเกอร์หินนี่เป็นไงเจ้ ครับโดนโดนสีหินเทียนหนึ่งครับดอกใหญ่แบบนี้ โอ้ยังแข็งอยู่เลยครับพี่น้อง ถ้าฝนตกใส่นี่เละแท้ ดีครับโอ้โห เทียบกับหนาคนครับ อี นะครับถ้าเทียบกับหนาคนแบบปานนี้เลยครับ โอ้โห เนี่ยที่ว่าหามาแรกๆเนี่ยครับ โอ้โห สองดอกพอปนนี่ครับ ใช้เปล่า บางนึงหามานี่ครับ สามจุ่มครับ มาพออยู่อุ้มนี่ครับ สุดยอดหมานเสยครับพี่น้อง ฝนมาตกห่างมาโดนเติบเลยครับ นี่ครับพี่น้อง มันหมานครับ เนี่ยพี่น้อง สภาพฟ้าก็แห้งแบบฝนตกบ่ตกมาสองอาทิตย์แล้วครับพี่น้องตกเมื่อคืนนี้น้อยเดียวนึง ตกจากมานึกว่าสิตกแห้งครับพี่น้องตกข้าวเดียว แต่ถือว่าหมานครับเบิ้ง เทียบกับป่นครับพี่น้องโอ้โหดอกบักใหญ่พอป่นแล้วครับพี่น้อง สามดอกสี่ดอกห้าดอกครับพี่น้อง แห้งครับเตะขี้ฝุ่นง่ายงองเลยครับพี่น้อง ครับไปครับไปลุ้นกันต่อว่าสีมานอีกวะ เก็บเลย น้องมาเห็ดตะไคร้ครับ หัวตะปูใหม่ๆเลย อู้ดอกอย่างงามครับ นี่ นี่อู้ดอกเดียวครับ เห็ดตะไคร้ขาวครับหอมไม่ห่วยเลย ครับพี่น้อง ปลาแห้งๆครับ เนี่ยพี่น้อง ครับ สองจุ่มครับพี่น้อง นี่ โอ้เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง เนี่ย ออกมาแดดพอดีเลยครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ได้ซ้ำนี่เลยครับพี่น้องได้ หาดอกครับ ได้พ่อได้ปุนครับได้ดอกใหญ่ครับดอกงามๆครับพี่น้อง คลิปไปอีสันแน่ครับพี่น้อง ที่จะเฮ็ดมันกระแรงเนาะครับฝนตกมาสองอาทิตย์แล้ว ครับก็พอได้ป่นเนาะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับ ยังได้ก็ไว้ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ